อ่าเดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปขยับต่อเนื่อง
สวัสดีค่ะ วันนี้แอนเตอร์ก็มาอยู่ที่สนามดักกวานิวคลองห้าค่ะ อยู่กับรายการ ISUZU RACE Spirit ในรอบชิงชนะเลิศค่ะ แล้วตอนนี้ที่แอนเตอร์ยืนอยู่ จะเห็นรถสวยๆ แล้วก็บูธอีกเยอะแยะมากมาย อันนี้เขาเรียกว่าลานกิจกรรมนะคะ มีทั้งรถโชว์ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ทางด้านในที่เขาจะไปการแข่งขันกันในวันนี้ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้แอนเตอร์ก็มาอยู่กับพี่บอยรีไซเคิลสวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีครับ
พี่บอยมาจากไหนเอ่ย
ประจวบครับ
ประจวบวันนี้เอารถมาทำอะไรเอ่ย
เอ่อเอามาโชว์ครับวันนี้มีประกวดงานอีซูซุสิบคันครับวันนี้
วันนี้เป็นหนึ่งในสิบคันที่เราจะประกวด
ใช่
ในไหนวันนี้มาแล้ว ขอคะแนนจากกรรมการหน่อยได้ไหม อ่า
อ๋อ
อ้อนหน่อย
ก็ ขอนะครับ เพราะว่ามาไกลครับ มาไกลก็ขอคะแนนหน่อย
เอ
แล้วก็เอ่อสำหรับคนที่มาเที่ยวงานนี้ครับ มีมีคล้ายๆเหมือนหย่อนบัตรด้วยอะไรประมาณนี้ครับอ่าอย่าลืมครับคันนี้ครับคันนี้
อายอนบาทอย่าลืมหางบัตร หางบัตรของคุณมีค่า มาฝากคันนี้หน่อยนะคะของพี่บอยรีไซเคิลโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
อันนี้ก็เป็นรถของเขาซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย ของ Handyman เนี่ย เราสามารถใช้กับรถเดิมๆอย่างนี้ได้ อันเนี้ยเดิมถามว่าอะไหล่บางตัวยังเดิมอยู่ แต่ว่าเขาจะเน้นแต่งในห้องเครื่อง แล้วก็บางส่วนอย่างช่วงช่วงล่างปีกนกหรืออะไรก็แล้วแต่ ผลิตภัณฑ์ Handyman มีนะคะ ถ้าคุณสนใจอยากได้ของเราสามารถ inbox เข้ามาได้เลย ค่ะ แล้ววันนี้นะคะที่แอนเตอร์อยู่ที่ลานกิจกรรมไม่ได้สินค้าของเราไม่ได้มีแค่รถกระบะ มีทั้งรถเก๋งมีทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ มีมากกว่า หกพันหกร้อย รายการ มี rack พวงมาลัย มีปีกนก มีลูกหมาก มีเพลาขับ และก็มียอยค่ะ บอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราอย่าลืมนะคะ Handyman Auto co th ค่ะ
เอา ครับรันแรกครับ
รายการ ISUZU RACE Spirit สนามหน้า Handyman จะมาเป็นสปอนเซอร์หลักของ Anter ในรุ่นของ สามพัน Pro อาจจะเจอพี่ๆในระดับพระกาฬ Anter บอกเลย สู้ไม่ถอยแน่นอนค่ะ โอ้โห ฝากเชียร์ Anter ด้วยนะคะ